你好欢迎来到只想带你去แค่อยากพาไปนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ฮาร์บินห้างยูโรพลาซ่าที่จงยางต้าเจียค่ะ แล้วเราก็เจอกับ Thai food เขาเขียนว่า Thai food show เลยนะคือเราเดินผ่านแล้วเขาว่าอุ๊ยอาหารไทยจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วดูด้านหน้าแล้วเขาบอกว่าอุ๊ยรสชาติแบบไทยแท้เลยอ่ะเราก็เลยมาลองชิมดูแต่เราสั่ง basic ก่อนนะ เราสั่งแค่ส้มตำกับคอหมูย่างมาลองก่อนเพราะเขาไม่มีข้าวเหนียวเขามีแต่ข้าวเหนียวมะม่วงเดี๋ยวเราลองดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงเหมือนไทยไหม ร้านนี้เป็นร้านที่มีสาขาในหลายเมืองนะคะ มีในปักกิ่ง เจิ้งโจว หางโจว เซี่ยงไฮ้ นี่ Thai food show ค่ะ ที่แปลกจากอาหารไทยปกติก็คงจะเป็นตะเกียบ นี่ เรามาลองส้มตำก่อนเลย วันนี้แอดมินลองแค่ส้มตำกับ คอหมูย่างนะคะ นี่คือเมนูอาหารนะ ส้มตำประมาณ 30 หยวน ไม่ได้แพงขนาดนั้น อันนี้ก็คอหมูย่างก็ประมาณ 30 กว่าหยวนเหมือนกัน เฉลี่ยก็เหมือนกินส้มตำตามห้างปกติ แต่สิ่งที่คิดว่า เราไม่มีคงจะเป็นขนมปังไส้ทุเรียน มีปู ผัดผงกะหรี่ ผัดเนื้อ โรตีแกงเขียวหวาน มีเยอะนะ มีปูพริกไทยที่คล้ายๆกับแนวของอาหารสิงคโปร์ด้วย แล้วก็จะมีเป็น เขาบอกว่าเป็น super lucky chicken ซึ่งคือข้าวมันไก่ มีพวกข้าวผัดสับปะรดด้วย มีเกาเหลาหมูตุ๋นกับข้าวด้วยอ่ะ ต้มยำกุ้ง แล้วก็เป็นข้าวเหนียวมะม่วงอ่ะ มีตะโก้ด้วยที่นี่มีตะโก้ ก็ Amazing นิดนึง แล้วก็มีเครปทุเรียน แล้วก็เป็นน้ำแหละ น้ำจะมีเป็นชาไทย มี coconut ด้วย ค็อกเทลแครอท อันนี้ก็แปลกๆเนาะ น้ำบ๊วยกับ melon tea น้ำอาจจะแปลกๆหน่อย แต่เดี๋ยวน่าสนใจหลายอันกุหลาบลิ้นจี่ก็น่าสนใจ โซดากับ tea ก็น่าสนใจ เดี๋ยวเรามาลองส้มตำกันก่อนเลยว่า จะไทยจริงไหม จานแรกที่สั่งมาลองนะคะ คอหมูย่าง มาลองดูดีกว่าว่าคอหมูย่างจะเป็นยังไง หรือรอครบก่อน รอส้มตำครบก่อนก็ได้ ส้มตำกับคอหมูย่างของเรามาครบแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะลองดู ส้มตำกับคอหมูย่างนี่จานละประมาณ150 บาท มาค่ะ นี่คือ คอหมูย่าง กินได้อยู่นะ เหมือนมีความมะขาม เป็นแจ่วมะขามแบบ เป็นมะขามเข้มข้นอะเหมือนซอสมะขาม แต่ว่าไม่ได้มีความข้าวคั่วมาก แล้วก็ไม่ได้แบบ พริกจัดๆเท่าที่ไทย แต่ด้วยความจีนอะเนาะ ได้รสชาตินี้ก็โอเคแล้วนะ เป็นก็ไทยอะเรามาลองดูส้มตำกันบ้าง ซึ่งโอเค ก็สไตล์จีนเนาะ ส้มตำ แต่เป็นส้มตำไทยนะ เอาลองดูก่อน ลองคลุกก่อน มีความ เปรี้ยวแต่ก็แบบ ก็ส้มตำนะแต่ก็เปรี้ยวอ่ะ
เออก็ต้องทำแต่ว่ามันเปรี้ยวแหละมันไม่ค่อยหวาน ที่นี่แต่ไม่กินหวาน
ที่นี่ไม่หวานอ่ะอาหารจีนที่นี่จะเน้นเค็มอยู่แล้วอ่ะแล้วก็เลยแบบไม่หวานก็เลยไม่ค่อยเซอร์ไพรส์เท่าไหร่แต่ว่า
ออกเปรี้ยว
เป็นส้มตำที่ออกเปรี้ยวไม่ค่อยนัวเท่าที่ไทยแต่ก็แบบถามว่าอาหารไทยไหมก็นับว่าไทยโอเคทุกคนถ้าเกิดคิดถึงอาหารไทยแล้วมาเดินจงยางต้าเจียก็มาลองไทยฟู้ดโชว์ได้เพราะว่าอย่างน้อย basic คือได้ไทย ลืมบอกไปทุกคนคืออาหารรสชาติได้นะแต่ว่าส้มตำอ่ะพริกเขาจะเป็นแว่นๆอย่างนี้นะไม่เหมือนบ้านเราแล้วก็ส้มตำเป็นส้มตำคลุกนะคือเอาเส้นเอาอะไรทุกอย่างอ่ะ ผสมกับน้ำปรุงรสไม่ได้ตำนะไม่เหมือนบ้านเรานะคือส้มตำเขาเป็นส้มตำแบบไม่ตำอ่ะส้มตำแบบคลุก รสชาติไทยได้ รสชาติไทยได้จริง เต็มปากเต็มคำรสชาติใช้ได้ค่ะอร่อยอร่อย กระเทียมเขามีทั้งฝานทั้งตำนะ
เออพริกก็จะเป็นแบบนี้ด้วย
ใช่มีแบบตำแล้วก็มีแบบฝานสไลด์
เหมือนเขาเอาแบบยำมาผสมอะ
ใช่ แล้วก็แบบ น้ำที่เนี่ยน้ำเปล่าเป็นน้ำลอยใบเตย อันนี้เป็นน้ำฟรี เราสั่งชานมมานะคะเป็นชานมไทยซึ่งเดี๋ยวเราจะลองชิมดู
ดูข้างในไหมก็ชาไทยอะแต่ว่ามันไม่ได้ใส่น้ำแข็ง
เนี่ย เป็นชาแบบว่าไม่ใส่น้ำแข็งอ่ะเป็นขวดเย็นๆเฉยๆเขาไม่ได้ใส่น้ำแข็งนะแล้วก็ กลัดด้วยใบเตยเอาใบเตยมาผูกเป็นโบว์เดี๋ยวลองดู ได้นะเป็นชาใส่นมคล้ายๆชาตามืออะ แค่ไม่ใส่น้ำแข็งแหละจริงๆถ้าใส่น้ำแข็งจะเหมือนกว่านี้ดูรูปอะไรเอ่ยน่าจะเป็นปลาใช่ไหมแต่เขียนว่าเนื้อ ห่านยำสไตล์ไทยมีความไอ้นี่นิดนึง <laughs> แต่อันนี้โอเคนะ ข้าวเหนียวมะม่วงอันนี้เคยชิมโอเคข้าวผัดสับปะรดตรงปกนะที่นี่ถ้าสั่งมาจะได้เป็นสับปะรดครึ่งลูกแล้วก็เป็นข้าวผัด อยู่ข้างในต้มยำกุ้งโอเค แต่ว่า ปลาเผาวันนี้ เขียนว่าเนื้อห่านยำสไตล์ไทยก็เลยงงๆว่าอันเมื่อกี้ไม่ได้สั่งนะคะก็เลยงงๆว่าสรุปมาเป็นห่านหรือมาเป็นปลาเผา